สวัสดีครับ วันนี้ครัวฮิมโต้งขอนำเสนอเมนูกับแกล้มหมึกแดดเดียวครับผม จะเรียกว่าปลาหรือว่าเรียกว่าหมึกกันดี เรียกว่าหมึกแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราใช้หมึกกระดองนะครับ ที่จะเอามาทำกันนะฮะ เป็นหมึกแดดเดียวในวันนี้ ท่านผู้ชมก็สามารถใช้หมึกแบบอื่นชนิดอื่นได้นะครับผม เครื่องหมักก็จะมีซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแดงได้นะครับ เสร็จแล้วเรามาเตรียมหมึกกันเลยแล้วกันนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกของท่านผู้ชมเลยนะครับ ว่าจะชำแหละหมึกในวิธีไหนนะครับ ไม่น่ากินอ่ะเอาออกนะครับผม นี่เหลือแต่เนื้อหมึกขาวๆนะครับ ส่วนหัวก็เอาลูกกระตามันออกด้วยนะครับผม ลูกกระตาหมึก เราไม่กินกันนะครับลูกตามันนะ แต่ปากมันก็อร่อยนะครับ ปากหมึก หลังจากนั้นชำแหละเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาเกลือนะครับผมมาล้างนะครับผมมาขยำขยำกับหมึกนะครับผมเพื่อจะได้ล้างเมือกล้างไข่ล้างคาวนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ขยำขยำไปอย่างนี้นะครับ หมึกก็จะได้เด้งเด้งด้วยนะครับผม แล้วเราก็ล้างน้ำสะอาดนะครับ ให้สะอาดเลยนะครับ หลายๆน้ำก็แล้วแต่นะครับ พักไว้ก่อนนะครับปลาหมึกเตรียมน้ำหมักกันได้เลยนะครับ ก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับที่ใช้นะครับ ก็โดยประมาณก็ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวประมาณสี่ช้อนโต๊ะก็ใส่ลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็บี้บี้บี้นะครับ บี้น้ำตาลมะพร้าวให้มัน ให้มันละลายนะครับผม พอมันละลายนะครับ มันก็จะหนืดๆประมาณนี้นะครับ แตะลิ้นชิมดูนะครับ ก็จะมีความเค็มๆหวานๆนะครับผม รสชาติหมึกแดดเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ หมึกก็จะมีความเค็มในตัวหน่อยๆอยู่แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วก็นำมาหมักคลุกกันได้เลยนะครับผม เอาหมึกลงไป หมักนะครับ คลุกคลุกคลุกนะครับ ผมให้น้ำซอส น้ำซีอิ๊วนะครับ น้ำตาลน่ะ เข้าไปเคลือบตัวผิวของหมึกนะครับ ให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็จะขยำขยำคลุกๆอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เราจะได้เตรียม ภาชนะตากหมึกได้เลยนะครับ วันไหนแดดดีๆนะครับ ก็ใช้เวลาสักสองชั่วโมงก็ก็ได้แล้วนะครับผม ถ้าผึ่งลมก็เปิดพัดลมเป่านะครับผมหนึ่งชั่วโมงนะครับผมได้เหมือนกันนะครับเวลาตากก็หนึ่งชั่วโมงก็พลิกหนึ่งทีนะครับผมแดดดี แดดจัดก็ เร็วนะครับหมึกมันก็จะ เรียกไงอ่ะหมาดนะครับ แห้งนะครับผมแห้งไวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ได้เวลาตอนช่วงเย็นๆนะครับผมหมึกเราก็ แห้งดีนะครับ ก็เอามาหั่นนะครับผม เป็นชิ้นแปลพอคำนะครับผมเพื่อที่จะเอามาทอดนะครับผม นี่แล้วแต่ท่านเลยอยากได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับก็หั่นกันเอานะครับ ไม้ก็ไม้เขียงนี่ไม้เขียงตะเคาะนะครับผม <laughs> กำลังดี เสร็จแล้วตั้งน้ำมันได้เลยนะครับน้ำมันก็ใช้ไฟกลางในการ ทอดนะครับหมึกของเรา มันก็ใส่พอท่วมหมึกนะครับ หรือใครจะใส่ทั้งขวดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนได้ที่นะครับผม เราก็ใส่หมึกลงไปได้เลยนะครับ การทำหมึกแดดเดียวเนี่ยก็ง่ายมากนะมันสะดวกรวดเร็วดีนะครับ เอาไว้เป็นเมนูกับแกล้มอย่างดีเลยนะครับของชอบของโปรดของใครหลายๆคน จะเป็นหมึกไข่นะครับผมหมึกกล้วยก็ได้นะครับผม จะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กก็ได้หมดเลยนะครับการทำหมึกแดดเดียวนี่นะฮะ ทำกินก็ได้ทำขายในร้านก็โอเคเลยนะครับ ก็ ในร้านนี่ก็ถือว่าราคาสูงอยู่นะครับจานหนึ่งก็อย่างน้อยก็ร้อยห้าสิบถึง สองร้อยกว่าบาทได้เลยนะครับ ไม่กี่ชิ้นเองนะครับหมึก แต่หมึกตัวหนึ่งเนี่ยได้เยอะเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับอย่างน้อยก็ได้สองจานนะครับ ทอดให้ได้เหลืองประมาณนี้นะครับเราไม่ต้องเอาไหม้มากนะครับผมนี่มันก็จะประมาณนี้ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ จัดจานให้ดูน่ากินปลาหมึกของเราก็จะอัปเกรดราคาขึ้นมาสูงได้เลยนะครับผม <laughs> ก็ขอเย็นๆสักนิดนึงนะฮะ อืมจะไม่เป็นวุ้นเท่าไหร่แต่ก็ โอเคนะครับผม การรินที่ถูกต้องก็ดูด้วยนะเนี่ยประมาณนี้ครับริน <laughs> ถูกใจกับเมนูนะครับเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับและเป็นกำลังใจกับ ครัวฮิมโต้งครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ